สวัสดีครับ มาดูคลิปนี้ มันน่ากลัว ผมเป็นคนผิวแพ้ง่ายครับวันก่อนผมใส่ถุงเท้า น่าจะเกิดจากการแพ้เหงื่อตัวเอง เท้าเปื่อย ลอก แม่ก็เลยจับแช่ด่างทับทิม ดูครับ รับรอง หาย 100% เท้ามันจะดูดำๆม่วงๆนิดนึงครับ แต่ เดี๋ยวอาทิตย์หนึ่งมาดูกันครับ ว่า เท้าผมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหม นี่ครับ มันจะเป็นลอกๆ เห็นไหมครับ มาดูนะครับ ว่าผ่านไป1อาทิตย์เท้าผมจะกลับมาปกติไหม ติดตามครับ